มันมีบางจากเลยจำได้ โอเค มีบางจากเลี้ยวซ้ายเข้าไป อีแปดห้ามีมีมีลิตรละสามสิบก็เติมครับตอนนี้ลิตรละสามสิบก็เติม สามสิบจุดเก้าเก้า อีแปดห้า โอเค
โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Quartum JG นะครับผม ก็ตอนนี้นะครับเราก็เพิ่งไปเอาเจ้าฟินิกซ์หรือว่า T-Max ผมจากคอนโดนะฮะ ก็ตอนนี้มันมีปัญหาตรงที่ มันเริ่มดึกครับผมแล้ว น้ำมันมันจะหมด ครับตอนนี้นะฮะก็ตอนนี้น้ำมันตอนที่ผมเอารถไปเก็บเนี่ยน้ำมันเจ้า T-Max เนี่ย ผมไม่ได้เติมเนาะ ตอนนี้มันก็กระพริบกระพริบนะครับแต่ประเด็นคือว่ากระพริบ เนี่ยผมไม่รู้ว่ากระพริบแล้วมันขับได้เท่าไหร่นะครับนี่คือครั้งแรกที่ เอ่อเขาเรียกว่า น้ำมันในเจ้า T-Max ผมมันกระพริบนะครับ ในรอบสามเดือน นะครับที่ขับมาไม่เคยกระพริบนะครับ โอเคก็เดี๋ยว เราจะขับ ไปเติมน้ำมันกันนะครับผมแต่ว่าตอนเนี้ยประเด็นคือว่าเราไม่รู้ว่าปั๊มไหน
Okay.
ที่มี อี แปดห้า บ้างนะครับเพราะที่ผมจำได้ที่ผมขับผ่านจะมี เส้นรามอินทรานะครับตอนนี้เราอยู่ เส้นลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ เมื่อกี้ผมทะลุมาจากกองปราบนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปทาง ข้างเซ็นทรัลอีสต์วิวนะครับผมจำได้ว่ามีปั๊มหนึ่ง นะครับผม เดี๋ยว เราขับไปดูกันก่อนนะครับว่ามีหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะครับผมว่าปั๊มนี้มีไหมนะและประเด็นคือมันกระพริบด้วยนะครับมันตื่นเต้นด้วยนะครับที่แบบว่าคือเราไม่ได้ขับรถที่แบบว่ากระพริบแบบนี้ไงประเด็นนะแล้วคือมันขับ มันไม่เคยขับอ่ะเออบอกไม่ถูกอ่ะ แล้วแบบคือถ้ามันหมดนะครับบอกเลยว่า หนักมากนะครับ T-Max ในเวลารถแบบว่าไม่ได้ล้อไม่ได้หมดนะ รถมันจะหนักนิดนึงนะครับด้วยตัวเครื่องมันเป็นวาง วางช่วงกลางแนวนอนอ่ะเออบอกไม่ถูกอ่ะ เออโอ้ยนะครับบอกไม่ถูกจริงๆแต่ว่า คือถ้ามันหมดเนี่ย ผมนี่ลำบากเลยอ่ะเออ โอเคตอนนี้เดี๋ยวเราก็อยู่ในช่วงของเส้น ที่กำลังจะออกไปเส้นอีทวิวนะครับผม <coughs> ก็ตัดมา ตรงนี้ก็ ลุ้นก่อนนะครับว่าปั๊มนี้จะมีไหมนะครับผม แต่ก็ อยากจะแซงนะครับผมแต่ไม่กล้าแซงอ่ะกลัวน้ำมัน เพราะด้วย ตัวรถผมหลายๆคลิปที่ผมทำเจ้า T-Max คันนี้ก็คือบอกไปแล้วนะว่ารถ เขาไม่ใช่สายพานตอนนี้นะครับ เป็นรถโซ่พอเราบิดเนี่ยมันต้องใช้กำลังเยอะ ในช่วงนั้นอ่ะ มันเป็นช่วงที่เสีย เขาเรียกว่าการจ่ายน้ำมันมันเยอะอ่ะเออ เนี่ยโอเค เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายนะครับผมเราจะไปออกตรง เขาเรียกว่าอะไรวะ เออเราจะไปออกตรงข้าง เอ่อ คริสตัลพาร์คคริสตัลพาร์คนะครับผมด้านหน้าเนาะตรงนี้ก็ ใกล้ถึงแล้วแหละนะครับ เดี๋ยวออกไปคริสตัลพาร์คก็จะเจอปั๊มนะครับ โอเค ไปกันก่อน
Living life every day, late at night.
โอ้โห รถ รถนี่ไม่มีเลยนะครับ ตรงนี้ โอเคไปไป เฮ้ย ตรงนี้มันเปิดแมคโครใหม่ด้วย เฮ้ย เขาเพิ่งสร้างเสร็จนะครับ ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเราออกไป ด้านหน้านะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ออกมาตรงเส้น รามอินทราแล้วนะครับ ซ้ายมือเมื่อกี้นะครับ เป็น ปั๊มนะครับ เหมือนกัน แต่ว่ามันไม่มีนะครับผม เป็นปั๊มคาวเทคนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปกัน ผมไม่มั่นใจว่ามันอยู่ช่วงไหน นะครับ เอ๊ะ แป๊บหนึ่งนะ เอ่อ เดี๋ยว ผมรู้สึกว่า ปั๊มมันต้องถึงก่อนสิ เอ๊ะ แปลกๆวะ เอ้ย งานเข้าครับคุณผู้ชม ปั๊มมันอยู่ด้านหลังผม เพราะปั๊มเนี่ย ก่อนถึงเส้นที่เราออกมาเนี่ย มันต้องมีหนึ่งปั๊ม งานเข้าสิครับ <laughs> เอาแล้ว แล้วน้ำมันมันจะหมดด้วยคุณผู้ชม ก็ ถ้าขับตรงนี้นะครับ มันจะมีปั๊มหนึ่ง แต่ว่าเราต้องไปยูเทิร์นตรง เขาเรียกว่า เราต้องไปยูเทิร์นที่ตลาดหัวมุมเลยนะครับผม โอ้ ไม่อยากจะคิดนะครับ <laughs> ตอนนี้แบบ เออไหลไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะครับผม ก็ งั้นเราไปกลับรถ ใต้สะพานนะครับผม ตรงเขาเรียกว่าตลาดหัวมุมนะครับผม เพราะ อี แปดห้า นะครับ ต้องบอกเลยว่า อี แปดห้า รถที่เติม อี แปดห้า จะมีแค่สองปั๊มนะครับ มีปตท.แล้วก็บางจาก แล้วตอนเนี้ย บางปั๊มใหญ่ๆก็ไม่มี อี แปดห้า มีมากสุดก็คือ อี ยี่สิบ ผมนี่แบบ อยากกลับไปจูนนะครับผม ก็เดี๋ยวตอนนี้นะครับรถผมมันก็ วิ่งมาในระดับหนึ่งตั้งแต่รับรถนะครับ ก็ เดี๋ยวว่าจะเอารถไปทางน้ำเครื่องแล้วก็ล้างชุดข้างต่างๆ เดี๋ยวไปถ่ายคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ ไปให้เขาจูนใหม่ด้วยนะ เป็น น่าจะเติม อี เก้าห้า แหละ มันน่าจะง่ายสุดเพราะผมใช้เดินทางนะครับ โอเค เนี่ยครับ กลับรถใต้สะพานนะครับผมตรงนี้ ก็ ไกลไหมวะ ผมไม่มั่นใจว่าไกลหรือเปล่านะครับ จากตรงนี้ เพราะปกติก็ลงจากสะพานด้านบนเนี่ย ขวามือเราเนี่ย ลงไปมันก็จะเลี้ยวซ้ายมันก็จะถึงนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ ยาวๆนะครับผม อาจจะตัดแค่บาง อาจจะเหมือนไม่ได้ตัดเลยอะครับ เรียวๆไปเลยนะครับว่า น้ำมันผมจะหมดไหมนะครับผม คลิปนี้ก็อาจจะไม่มีอะไรนะครับผม ตอนแรกก็ไม่ได้ตั้งใจอัดคลิป แต่ว่า <laughs> ก็อยากรู้เหมือนกันว่าเวลามันกระพริบแล้ว มันจะขับได้เยอะหรือเปล่านะครับ โอเค ก็ นี่ครับ ตรงนี้ ก็ขับเลยตรงนี้ไปนิดนึงนะครับ เหมือนจะมีนะครับผม ด้านหน้านะครับ เพราะตรงนี้มันจะเข้าเขาเรียกว่าลงจากสะพานมันจะ เบี่ยงเข้ากับเขาเรียกอะไรอ่ะ เบี่ยงเข้า ในซอยเล็กๆ ไม่รู้ซอยอะไรนะครับ ตรงนั้นผมเห็นรถรถออกมาเยอะเหมือนกัน แต่น่าจะเป็นซอยที่ทะลุไปไหนมาไหนได้นะครับ โอเค นี่ครับใกล้ละ โอเค ขอดูนิดนึง
มีบางจากเคยจำได้ โอเค มีบางจากเลี้ยวซ้ายเข้าไป อีแปดห้ามีมีมีลิตรละสามสิบก็เติมครับตอนนี้ลิตรละสามสิบก็เติม สามสิบจุดเก้าเก้า อีแปดห้า โอเค ปั๊มปิดแล้ว ครับผม เชี่ยปั๊มปิด โอ้เชี่ย
โอ้โห คือปั๊มมีนะครับผม แต่ว่า เอ่อ ปั๊มเขาบอกเขาปั๊มผิดแล้วนะครับผม ก็ ก็เข้าใจอยู่นะว่าปั๊มช่วงนี้มันมีบางปั๊มที่มันปิดนะครับ แต่ว่า <laughs> คือ ไม่รู้ว่าจะมีอีกหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูอีกทีนะ เพราะด้านหน้าเนี่ย โอเค ด้านหน้ามันจะมีปั๊มปตท.ปั๊มหนึ่งแต่ปตท.นี้ผมไม่มั่นใจเลย เพราะผมไม่เคยเข้าไปเติมนะครับ ปตท.นี้ไม่เคยเข้าไปเติม แล้วก็มันจะมีบางจากอีกปั๊มหนึ่งนะครับ สองปั๊มนี้คือสองปั๊มสุดท้ายนะครับ ถ้ามีก็เติม ถ้าไม่มีก็ต้องข้ามไปฝั่งที่ผม เลยมาที่ออกผิดนะครับ เราต้องไปเติมตรงนั้นนะครับ โอเค มาดูครับว่ามีไหม ปตท.นี้มีไหม
ไอ้อี อีแปดห้า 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 ครับเฮ้ยเชี่ยปั๊มนี้ไม่มี อีแปดห้า เชี่ยอะไรครับเนี่ย บอกเลยครับผมว่าห้าม ห้ามขับรถ อีแปดห้านะ ชะล่าใจไง รู้ไงว่าปั๊มอยู่ตรงไหนไง สองปั๊มแล้วไม่มี อีแปดห้า ปั๊มที่ อีแปดห้าปิด โอ้ยพี่ พี่ขับเร็วหน่อย ทำไมปิดแล้วอ่ะ เปิดให้หน่อยไม่ได้ เปิดให้หน่อยสิ โอเคโอเคตรงนี้มีเฮ้ยจำได้มีเออมีมีเล่นสามสิบกว่าบาทเหมือนกัน เออเออ มี อีแปดห้า เดี๋ยวเพิ่งปิดนะพี่เอ้ยยังไม่ปิดยังไม่ปิด โอเค อีแปดห้าได้เติมแล้วจ้า ลิตรตอนนี้อยู่ที่สามสิบจุดเก้าเก้า ไม่มีงบไปดิ เดี๋ยวนึง สักครู่นะครับพี่ เงินมันพับอยู่ ถึงสองร้อยป่าวะ เอ่อ อี แปดห้า สองร้อยครับพี่ ปั๊มนี้ปกติปิดไหมครับ โอเคเพราะเมื่อกี้น้ำมันผมจะหมดปั๊มตรงนู้นปิด แล้วปตทก็ไม่มี โอเค
จะปิดช่วงใกล้เที่ยงคืนเพราะว่าปิดไว
อ๋อต้องต้องนับยอดใช่ไหมครับโอเค ปัญหาของคนเติม อี แปดห้า ครับผม โอเค ครับ ครับผมลองนับดูได้เลยครับ อ๋อพอใกล้เที่ยงคืนนะเขาจะปิดเพื่อที่จะนับยอด หมายถึงว่าบางปั๊ม แล้วก็จะเปิดต่อ ใช่ อะไรละแหวนเที่ยวต่างจัง ฉันเวียน แหวนแป๊บหนึ่งนะ
เมื่อกี้นะครับเราก็ได้เติมน้ำมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้ใจความว่าคือปั๊มน้ำมันที่เขาปิดเนี่ยเพราะ เอ่อเขาจะมีการนับยอดนะครับผมในช่วงที่ระยะ อ่า เข้าวันใหม่นะครับ อันนี้ก็พอเข้าใจนะครับผม ก็ใครที่คิดว่าจะมาเติมน้ำมันในช่วงตั้งแต่ ห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนนะครับ เฉพาะบางปั๊มนะ เขาอาจจะมีการนับเงินในแต่ละวันนะครับ ก็เป็นในเรื่องของการทำงานของพี่ๆเขานะครับผม อันนี้ แล้วก็ ก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับว่าอย่าไว้วางใจแบบผมว่ามันจะขับได้ แล้วก็ปั๊มมันจะเปิดนะครับ ก็ครั้งนี้เป็นบทเรียนที่จะจำไม่ลืมนะครับ โอเค ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ คลิปนี้ก็ฮาๆนะครับ ไม่ได้ให้ความรู้อะไรนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe อย่าลืมไปกดติดตามเพจ Quartum JG นะครับผม แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ